ร้อนนี้ต้องดับด้วยไอศครีมหม้อไฟ มารีวิวแล้วนะทุกคนกับยูฮูหวานเย็นสาขาเชียงใหม่พิกัดอยู่ระหว่างโรงพยาบาลแมคคอมิกกับแยกโรงเรียนปรินซ์มีทั้งขนมไทยสไตล์หวานเย็น และไอศครีมเอาไว้ดับร้อนท็อปปิ้งเยอะมากๆ มีมากกว่า สี่สิบ รายการ และราคาเริ่มต้นแค่ สามสิบห้า บาทเองแก และดูชื่อเมนูเขาโบยเกียชลานิยมจตุรเทพสี่ยอดกุมารอะไรแบบเนี้ยอย่างชามเนี่ยชื่อโจโฉก็มีความหอมมะพร้าวกะทิไฮไลท์ที่นี่คือน้ำกะทิเคี่ยวทำมาจากน้ำตาลมะพร้าวแท้ๆจากดอกมะพร้าวที่หาทานได้ยาก นอกจากความหอมอร่อยแล้วยังช่วยลดน้ำตาลในเลือดแล้วก็ไม่เสี่ยงเป็นเบาหวานด้วยส่วนตัวเนี่ยชื่อโบกเกียคือแกฉันชอบมากๆเลย
ด้วย
คือมันชื่นใจหอมน้ำลำไยมาก แล้วข้างในอ่ะเขาใส่เส้นโบกเกียซึ่งฉันไม่เคยทานมาก่อน confirm ความสดชื่น ยังไม่พอแค่นี้ค่ะ ร้านเขาบอกเขามีเมนูใหม่ก็ต้องลองแล้วป้าไอศครีมหม้อไฟบุฟเฟ่ท็อปปิ้งที่ช็อกกว่าความอร่อยก็คือแค่
ก็
หนึ่งสองเก้า เท่านั้นนะอากาศร้อนๆแบบนี้ต้องพาเพื่อนมานั่งเมามอยที่ร้านของหวาน แบบไม่หวานเลี่ยนและคงความสุขภาพดีเปล่ายังอร่อยเลยแก
น้ำ
เปิดเที่ยงวันถึงสี่ทุ่มอยากพาใครไปทานกดแชร์เลย